สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับหลังฝนหยุดนะครับ จะมา เปลี่ยนกระถาง นะครับ ต้นไม้ที่อนุบาลนะครับ คือปักชำไว้นะครับ ก็จะมี ต้น นี้เป็นชบาครับ ชบาใหญ่นะครับ ก็ต้นเข็มครับ โครงสร้างนะครับ เข็มโครงสร้าง อันนี้เป็นแค แคนานะครับแคนาเลี้ยงขนาดอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ สุดท้ายจะเป็น ต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ อันนี้จะทำเป็นเกาะเกาะไม้ครับ เกาะซากไม้นะครับ ส่วนดินนะครับ ดินที่ใช้วันนี้ก็เป็นดิน ดินดินถุงนะครับ ดินถุงผสมกับ แกลบดิบแกลบดำ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ต้นแรกนะครับ เข็ม เข็มไปก่อนเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ชำ รากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับ หนึ่งต้นครับ โครงสร้างหนึ่งสองสาม แค่นาครับ ไม่ได้ยุ่งกับรากเขามากนะครับ ก็ ผมจะไม่ได้รีดใบนะครับ ถ้า เขาจะทิ้งใบเขาก็จะทิ้งแล้วก็เขาจะงอกใหม่ครับ สุดท้ายเป็น ชบาครับ นี่ผมชำ ชำน้ำครับ ชำน้ำแล้วก็มาลงใส่แก้วพลาสติก สุดท้ายก็จะมา ขยายกระถางให้เขาก่อนนะครับ สุดท้ายครับ อันนี้คืองานหินนะครับ เราจะต้องดูรากเขาก่อนนะครับ ว่ารากเขายาวไหมเพราะว่าผม เอาใส่แก้วยาวไว้นะครับ ก็เพื่อที่จะน่าจะทำเป็น เกาะหินนะครับ โอ้รากยาวครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พอได้ครับ พอได้ เลี้ยงรากนะครับ ให้เขายาวลงไปต่อนะครับ ใช้ ขวดพลาสติก แล้วก็เอาดินลงครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ นี่ ใส่ดินนะครับ ให้รากเขาลงไปข้างล่างสัก หกเดือน นะครับเป็นไม้ ส่งอะไรไม่รู้นะครับทำไปก่อน ก็ถ้าจะทำแบบนี้ก็แนะนำเป็นไม้ที่ ทนนะครับ ทนทานนะครับนี่เป็น ชาฮกเกี้ยนนะครับ ทนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำทรงนะครับให้ติดก่อน ครับก็วันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว มีคลิปอัปเดตก็จะมา ลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ